ไปเลย
แต่ว่า
แสงข้างหลังเหรอคะ ตรงนี้ที่แม่ค่ะคนจะนั่งก็นั่งไปเลย ปึ๊บ
โอเคยังต้องหาอะไรมายัดม้วนหน่อยมันเดี๋ยวมันจะหงายท้องลงไป
ฮะ หาอะไรอะคะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีอะไรยัดหรอกมีแต่เบาะอันเนี้ยเอาไปวางปะ พี่ๆเข้ามาดูหรือยังระวังไอ้แท็บเล็ตต้องเอาแท็บเล็ตออกมาก่อนเดี๋ยวกลัวมันหล่นไปซับ
ไม่เอาเบาะเมื่อกี้มา
อ่า
ม้วนมันเลย อืม ลงไปได้ไม่เจ็บ
ดูสิ
เออ
นู่นทางนู้นน่ะมามองหน้าแม่ทำไมนู่นพี่ๆไปดูยังยังไม่มีใครดู
ไปแล้ว
ไปเลย
อืม
ใส่ต้องใส่แว่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะป๊าผมมองไม่เห็นคอม พาเพลิน แว่น เป๋าตัง แว่น อึ๊บ ไม่เห็นพาเพลินนะเพราะว่ามันไปอยู่ตรงโน้น
เดี๋ยวไว้อ่านเดี๋ยว
เออพอใจยังล่ะ
พอใจ หรือยังสาวบน
รู้สึกเต็ง
ดูเด็กสินะ
มันอยากนั่งหน้า
คนอ่านในแท็บเล็ตเด้
แท็บเล็ตอยู่ข้างนู้น อ่านไม่ได้แท็บเล็ตไม่ได้เป็นแอดมิน YouTube
อ๋อก็เปิดดูแล้วคอมเมนต์ตาม
ยังไม่มีใครเข้ามาไม่เป็นไรไลฟ์ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปไลฟ์เฟซบุ๊กต่อ
ใครมาหรือว่า ไม่เห็น
ก็เหมือนกันเห็นเขาก็บ่นว่า YouTube ก็โดนปิดกั้นเหมือนกัน มีคนกดใจถูกใจหนึ่งคนละ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆมาแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเอานั่งเฉยๆ
ไงแล้วมองไงแล้วพี่เขาจะมองเห็นไหมใกล้ขนาดนั้น
พี่เขาจะเห็นพาเพลินไหมนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงให้พี่เขาเห็นหน่อย
เออเห็นแต่ปากเนี่ย
เห็นก็ <laughs> พี่เขาไม่ได้อยากดูแม่นะ
เออ
แล้วยังไงค่ะกลับนาโต้ก็ต้องมานั่งเบียดกับแม่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอข้างหลังอะเหรอ พาเพลิน
ขยับกันเลย
พี่เขาเข้ามาดูแล้วเขาเห็นแต่แม่โอ๋
จะหันก่อน หันยังไงดีวะ
ไปทำพาเพลิน
ขอโทษทีนะครับ
แหงนขึ้นแหงนขึ้นหน่อย
ไม่ใช่แหงนขึ้นย้าย
แล้วก็ เนี่ย
ก็หันไปหานี่เลย
เห็นไหม
เห็นแต่ลูกตาจ่อยเนี่ย
เห็นแต่ลูกตาพาเพลิน
หันไหม
เอียงอีกไม่ได้ใช่ปะ
ยังไปไหน
เอียงไปหาทางนู้นอะ
พาเพลิน
พาเพลิน
นี่เลยก้มมาจ่อเลย
พาเพลิน
พาเพลินเดี๋ยวนี้หันเอ้ยพาเพลิน นี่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  อ้าวจะนอนนะจะนอนเนี่ย ว่าไงคะคุณเมียน้อยคุณเมียหลวง
<laughs> ป๋าบอกว่าไงคุณเมียน้อยคุณเมียหลวง ไม่เห็นเราไม่เห็นหน้าน้องอีกโอ้ย
อ่า ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เห็นหน้าพาเพลินอีกป๋าหัวขาด
นะ
เงยขึ้น
ก้มเงยๆอ่ะ เดี๋ยวดูเมียน้อยหัวทิ่มนะ
ตายแล้วเมียน้อยลงไปนอนแล้ว
เอา ไงงั้นน่ะ
พาเพลินลุกขึ้น พาเพลิน
มาจอดหลายรอบแล้วนะ
พาเพลิน
พาเพลินลุกขึ้นมาพี่ไม่เห็น
ไม่สนน่ะ
ดูดิ คืออะไรอย่างเงี้ยพอใจแล้วใช่ไหม
<laughs> ต้องถอดกล้องออกมาให้โอไลท์ตรงนี้ให้โอถือตรงนี้
อะไรวะ
ให้โอเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวมีที่จอด อะไรเนี่ยฮะพาเพลินแล้วพี่ก็ดูอะไรดูเบาะเฉยเหรอ โอ้ยอ่ะเนี่ยทีคราวนี้ก็จะ
ไม่เป็นไรถือมาอย่าโอถ่ายโอไลท์จากด้านนี้
เอ้ย
ขออภัยนะคะ
ขออภัยครับเมียน้อยงอแง
เดี๋ยวนะแล้วเขาจะหมุนกล้องยังไงเนี่ยอ๋อหมุนตรงนี้อ่ะ นี่อ่ะนี่อ้าขอโทษค่ะโอเคไปนั่งไม่ต้องมา แน่นะดูมันดิ
ดูดิเห็นนะ
เห็นไหม
โอ้ย
เนี่ย ตายแล้วเวียนหัวไหมคะ พาเพลินไปนั่งที่พาเพลินอันนี้ที่แม่ คือเมื่อเช้าเนี้ยกว่าเมื่อกี้ก่อนจะออกจากบ้านได้คือพาเพลินมันไม่ยอมอ่ะมันจะปีนไปนั่งข้างหน้าตลอดเลยแม่โอกก็เลยมานั่งข้างหลังแล้วดูมันทำเนี่ย
พาเพลินมานี่
เดี๋ยวต้องจอดก่อนนะคะไม่ได้แล้วไม่ได้ ไม่ได้แล้วค่ะดูดิ
พาเพลินมานี่มานี่ มานี่
โอ้ยท่านผู้ชมมันไม่ได้แล้วค่ะ
อะไร พาเพลินมานี่ดูดิ
แล้วทำไงอ่ะ ดูดิ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเวียนหัวเขาพี่เขาจะเวียนหัว
อะไรอ่ะ พาเพลินเอ้ย
ดูดิแล้วยังไงอ่ะมันไล่ไม่ได้แล้วเนี่ยมันต้องมาติดกล้องอีก
เนี่ย สามรอบแล้วนะจอดสามรอบแล้วนะ
มันสะเทือนด้วยเขาจะอ้วกแตกกันเนี่ย พี่เขาจะอ้วกแตกกันอ่ะ เนี่ยดูดิ
ยังไง กล้องไปโฟกัสด้วย
ไม่ได้หรอกมันไม่ได้อ่ะนี่สิ
เอาไงเอาไงต่อ
ต้องมาทางนี้ มานั่งหลังโอ่แล้วนี่ไงออกไปไม่ได้แล้วข้างหน้ายังไงเนี่ย
เอาไง โทษนะครับ วุ่นวายมาก
ทำไมเพื่อนไม่ไปนั่งที่พเพลินอ่ะ ฮะ ทำไมงั้นน่ะ
สั่นอ่ะมันสั่นไม่ใช่หรอกมันอยู่ตรงนี้มันจะสั่น
โอ้
อึ๊บ
ทำไมทำงั้นน่ะ แล้วนี่ <laughs> มันก็แคบ แล้วแม่ใส่แว่นนะแล้วแม่ก็ไอน้ำขึ้น
เออ
ตายแล้วท่านอ่ะ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เรากำลังไปรับน้าโต้งเนาะมาฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ค่ะ
ลพบุรี
เราไปลพบุรีค่ะไปเช้าเย็นกลับ
กล้องมันสั่นนะ
กล้องมันสั่นน่ะ เวียนหัวกันเปล่า
ไม่มี ความเห็นเกิดขึ้น
โอ๊ยตายละใส่แว่นก็ ไอน้ำขึ้นแล้วก็ไม่ใส่ก็มองไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่ต้องใส่แมสดิ
อ่ะถอดก่อนนะ
อยู่ในรถ
ถอดก่อนนะอ่ะไป อะไรอ่ะดูดิ
สั่นเว้ย
หรือว่ามันต้องการไปนั่งคู่กับแม่ด้วยข้างหน้าคะท่านผู้ชมคิดว่าแบบนั้นไหม คืออยากนั่งด้วยสามคนพ่อแม่ลูกแบบนั่งในระดับเดียวกันน่ะ ไม่ได้ต้องการไปนั่งข้างหน้าคนเดียว แล้วเนี่ยมันก็เบียดแล้วตัวมันก็
ดูดิ
แล้วมันก็นอนแล้ว โอ๊ยตายแล้ว
ตอนสะเทือน
เพลินมาอย่างนี้อ่ะ
หลับเลย
หลับเลยอ่ะ ยังไง
มานั่งหน้าไหม
ไปนั่งหน้าเหมือนเดิมป้า
นั่งหน้ากับป๊าไหม
โอ๊ยตายแล้ว หันหน้าหนีกล้องด้วยอ่ะนอนนอนนอนโอ๊ยตายแล้วค่ะ
เออ
อะไรเนี่ย
อยากนั่งกับแม่
อยากนั่งกับแม่อยากโอ๊
อยากนั่งกับแม่โอ
ยรักแม้่
จะเทือนพี่ก็จะเวียน
เออพี่เขาจะเวียนหัว อ่ะเกาหูเกาหูเกาหู
หลับไปเลยก็ได้หลับไปหลับกับแม่ไป
อ่ะหลับไปแล้วก็บอกก็เปิดเป็นไงอะคะ
อืมโอ้ยง่ายเดี๋ยวก็โดดไปโดดมา
เออดูดิสงสัยต้องเปลี่ยนรถแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นแวนใช่ปะ
อืม
ดูค่ะ โอ้ยตายแล้วทีหลาเอ้ยคือคาบ้
เอ ย
โอ้ย ทีหลาเอ้ย ทีหลาเอ้ย จูนจูนจูนแล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ่ะจูนจูนจูน
นี่
จูนจูนจูน โอ้ยจูนจูนจูนสรุปแล้วคืออยากนั่งกับแม่ด้วยกันข้างหน้า ไม่ได้หนักนั่งข้างหน้าตัวเดียวเป็นเด็กดีรักแม่อ่ะง่วงอ่ะง่วงอ่ะนอนนอน อ่ะนอนนอนอ่ะนอนมาฮึบ อืมอืม อืม ทีแรกว่าจะไม่เอามาด้วยแล้วนะคะว่าจะเอาไว้กับลุงเล็กละ หมาวิ่งตามอยู่นั่นน่ะ โอเคแล้วแม่โอเกรงใจมันสั่นเนาะ เนาะเดี๋ยวค่อยดูกันใหม่ตอนไปถึงลพบุรีนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายนะคะ ปรากฏออกมาเดี๋ยวโอนั้นให้เกรงใจพี่น้องๆเขา มันสั่น โอเคขอบคุณนะคะไปก่อนนะ